ช่วงนี้ขาดแรงงาน
แล้วนี่รอดเงินสั่งเลย
<laughs> ไผสิมาซอยก็มาเด้อบัดนี้ <laughs> ใกล้แล้วแล้วล่ะเหลือนิดนึง ตรงนี้มันเป็นโนนซื่อบ่
โน่นขี้ดิน
อืม
ประมาณนั้นล่ะ มันเอาดินทรายลงเอาหินลงสินะ
โอ้ก่อนสิลงเทพื้น
เออเป็นขอบคางก็สิ เป็นปูนแน่
อืม ปุ่นรู้สีรู้หน้าก็นอนบ่ติงเลยว่ะ บ่สนใจเลยบ่ซอยเหลือเลย
มาทำใบก็เป็นหมา
เป็นหมาก็เป็นแมวสำบายคัก
เดี๋ยว ไม่อยากสำบายเกิดมาเป็นหมา
ตัวหนึ่งผักเกษตร
อืม
อืม ต้นคูน มันร่วนอ่อนเกี่ยวมาเกี่ยวลงให้มันโลนลง มันเดี๋ยวบางมันนั่น อืมได้ดี ใส่แม่แต่ปั๊มแต่จักต้นแล้วอยู่กล้วย
แล้วต้นเดียวนี่
มา แต่จักต้นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นหกเจ็ดต้นเขาก็ได้ซับเนี่ย
โอ้ไม้กั้งขึ้นมาให้แน่ ไม้กั้งขึ้นมาให้แน่สิตัดครึ่ง แล้วแล้วเท่านี้แหละหยวกหลายๆต้นหยวกสวนหนึ่ง
<laughs> หยวกสวนหนึ่งได้บ้านเดี๋ยวพ่อหมกอยู่ <laughs> เออ หยวกกล้วย
แห้งก็อ่อนลง
เบิดแห้งแล้วผู้ฟันใส่กล้วย เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดมันสิได้ไปสว่าง <laughs> ไปอยู่พระราชสว่าง โอ้ยโอ้ยได้มาแรง เศร้าเห็นไหม หมกใส่หยังสิหมกใส่หยังหยวก
ตัวนี้ เขาก็ มุกใกล้ๆถ้าหยังไปก็เละได้ โอ้ย